สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกานะคะ ช่วงนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ เริ่มต้นกันที่การประชุมโครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลัง10เพื่อเร่งผลักดันให้โลกได้รู้ว่าเด็กไทยเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานการประชุมโครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลัง10ครั้งที่2ซึ่งเป็นโครงการเพื่อยกระดับคุณภาพของหลักสูตร และการจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพ และมีศักยภาพเป็นศูนย์อบรม เพื่อให้บริการทางวิชาการแก่โรงเรียนในเครือข่าย พร้อมเร่งผลักดันให้โลกได้รู้ว่าเด็กไทยเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลก ตั้งเป้าที่จะพัฒนาโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ ให้เป็นโรงเรียนศูนย์อบรมในระดับประถมศึกษาจำนวน 100 โรงเรียน และระดับมัธยมศึกษาจำนวน 100 โรงเรียนเพื่อให้บริการทางวิชาการแก่โรงเรียนเครือข่ายจำนวน 10 โรงเรียน สำหรับครูจะได้รับการพัฒนาตนเองทั้งด้านความรู้ ทักษะและประสบการณ์ เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลัง10ส่วนนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ทุกคนจะได้รับการพัฒนาศักยภาพตามมาตรฐาน ห้องเรียนในโครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลัง10ค่ะ